ความแข็งแกร่งของโมเดล เอ ไอ ในสายตาของนักสืบเก่าอย่างลี่ยาลินซึ่งมีความรู้สึกในการตรวจจับที่แข็งแกร่งเป็นเพียงไม้ห่วงทองคำของซัน ดับเบิลยู คองและตรีศูนย์ของโพไซดอนซึ่งเป็นสิ่งประดิษฐ์สุดยอดอย่างแท้จริงในหลายกรณีการสืบสวนคดีอาญาไม่ได้อาศัยประสบการณ์และเทคโนโลยีแต่ยังขึ้นอยู่กับความสามารถในการรับและดึงข้อมูลด้วยติดตามผู้ต้องสงสัยจากเมือง เอ และเมื่อเขาออกจากเมือง เอ และเบาะแสถูกขัดจังหวะการพยายามตามหาเขาอีกครั้งก็เป็นเข็มในกองหญ้าแห้งอย่างไรก็ตามจากมุมมองที่เป็นกลางไม่ว่าเข็มนี้จะอยู่ในมหาสมุทรกว้างใหญ่แค่ไหนแต่ก็ยังคงมีอยู่อย่างเป็นกลางและมีความเป็นไปได้ที่จะพบได้และส่วนที่ยากคือใครมีพลังที่จะทำการค้นหาพรมทั่วมหาสมุทร ตอนนี้ เอ ไอ มีความสามารถนี้อย่างน้อยที่สุดชุดโมเดล เอ ไอ เฉพาะที่อยู่ตรงหน้าฉันก็มีความสามารถนี้อยู่แล้วเธอได้ศึกษาทุกสิ่งที่เปิดเผยต่อสาธารณะบนอินเทอร์เน็ตดังนั้นในทางทฤษฎีเธอรู้จักทุกคนในโลกที่มีชื่อนามสกุลและวิดีโอบนอินเทอร์เน็ตตรา บอใดที่คุณสามารถให้ฟุตเทจวิดีโอเพียงพอและเวลาอีกเล็กน้อยเธอจะสามารถเปรียบเทียบทุกใบหน้าที่ปรากฏในวิดีโอและค้นหาคนที่คุณกำลังมองหาได้ จากวิดีโอหลายพันรายการคุณสามารถจดจำใบหน้าหลายล้านใบจากนั้นค้นหาบุคคลใดบุคคลหนึ่งจากใบหน้านับล้านเหล่านี้หากคุณพึ่งพาการระบุตัวตนด้วยตนเองอาจใช้เวลาอย่างน้อยหลายร้อยคนในการทำงานเป็นเวลาหลายวันหรือหลายสิบวันติดต่อกันแต่สำหรับ เอ ไอ อาจใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบนาทีหรือแม้แต่นาทียิ่งลี่ยาลินคิดมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเขาดึงเย่เชนไปที่ไม่มีใครและพูดด้วยเสียงต่ำนายเย่ถ้าเราสามารถหาวิธีแฮกระบบตรวจสอบของสนามบินหลักในโลกและส่งมอบใบหน้าของใครบางคนในสมาคมเบรกกิ้งคิงให้กับ เอ ไอ เพื่อศึกษาตราบใดที่บุคคลนี้เดินทางโดยเครื่องบินในอนาคตเราจะสามารถเข้าใจที่อยู่ทั้งหมดของเขาได้เป็นครั้งแรก เย่เฉินถามเขาว่าเป็นไปได้ไหมที่จะแฮกการเฝ้าระวังสนามบินหลี่หยาหลินคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าขึ้นอยู่กับความสามารถในการปกป้องข้อมูลของประเทศหรือสนามบินการเฝ้าระวังสนามบินของประเทศเล็กๆในโลกที่สามควรแฮกได้ง่ายและประเทศที่พัฒนาแล้วโดยเฉพาะประเทศที่มีอุตสาหกรรมอินเทอร์เน็ตที่พัฒนาแล้วไม่ควรง่ายนัก เมื่อพูดอย่างนั้นลี่ยาลินกล่าวว่าแต่ฉันไม่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะบรรลุ เย่เฉินถามเขาว่ามีวิธีที่ดีสำหรับสารวัตรหลี่หรือไม่ลี่ยาลินกล่าวว่าแฮกเกอร์รัสเซียแข็งแกร่งมากมาโดยตลอดเราสามารถพยายามค้นหาพวกเขาเพื่อแฮกการเฝ้าระวังในที่ต่างๆหากไม่สามารถแฮกได้เราก็สามารถรวบรวมได้ด้วยตัวเอง เก็บเองเย่เฉินถามเขาว่าคุณหมายความว่าเราไปที่สนามบินเพื่อติดตั้งอุปกรณ์ตรวจสอบด้วยตัวเองหรือจัดให้ใครสักคนไปถ่ายทำที่สนามบินหลี่หยาหลินส่ายหัวและพูดด้วยเสียงต่ำใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ ยู จี ซี เย่เชนสับสน ยู จี ซี ความหมายคืออะไร ลี่ยาลินอธิบายว่าเป็นเนื้อหาที่ผู้ใช้สร้างขึ้นเช่นแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นของคุณผู้ใช้หลายร้อยล้านคนจะโพสต์เนื้อหาของตนเองและแม้แต่มีส่วนร่วมในการถ่ายทอดสดบนแพลตฟอร์มและข้อมูลที่พวกเขาสร้างขึ้นคือ ยู จี ซี ข้อมูลเหล่านี้ทั้งหมดกลายเป็นข้อมูลสาธารณะทุกสนามบินขนาดใหญ่มีคนหลายหมื่นคนที่สนามบินในเวลาเดียวกันคนเหล่านี้จะใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อถ่ายภาพข้ามกันแล้วอัปโหลดไปยังแพลตฟอร์มโซเชียลตราบใดที่บุคคลที่เราต้องการค้นหาปรากฏขึ้นที่สนามบินมีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะไม่สามารถซ่อนตัวจากกล้องของผู้โดยสารคนอื่นๆในสนามบินได้ เย่เชนพยักหน้าและพูดอย่างเห็นด้วยสิ่งที่สารวัตรหลี่พูดนั้นสมเหตุสมผลมากแต่ฉันมักจะรู้สึกว่าตาข่ายของช่องนี้ยังใหญ่อยู่เล็กน้อยบางที แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนในสนามบินจะถูกคนอื่นถ่ายรูปแต่ในหมู่พวกเขาไม่ว่าจะอัปโหลดไปยังแพลตฟอร์มโซเชียลหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ทราบหากผู้คน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะถูกอัปโหลดไปยังแพลตฟอร์มโซเชียลจากนั้น แปดสิบแปด หกสิบสี่ มีเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่สามารถครอบคลุมได้และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะพลาด ลี่ยาลินกล่าวว่านั่นเป็นความจริงแต่เราสามารถคิดหาวิธีอื่นเพื่อชดเชยอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในขณะนี้ลินวาเนอร์ปรากฏตัวเคียงข้างพวกเขาสองคนและพูดด้วยเสียงต่ำที่ชายเย่เชนเราสามารถซื้อบริษัทตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติของประเทศในทุกประเทศทั่วโลกได้หรือไม่ตู้หยอดเหรียญ เย่เฉินขมวดคิ้วและถามโดยไม่รู้ตัวว่าเสี่ยวหวันคุณหมายความว่าอย่างไร ลินวาเนอร์กล่าวว่าสนามบินทุกแห่งในโลกมีตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติและไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองสนามบินขนาดใหญ่ยังมีหลายสิบเครื่องตั้งแต่เครื่องดื่มของว่างไปจนถึงหน้ากากหน้ากากปิดตาและที่อุดหูเกือบทุกอย่างถ้าฉันเป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจขายของอัตโนมัติไม่ว่าฉันจะขายอะไรฉันจะติดตั้งอุปกรณ์ตรวจสอบในอาคารจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติของฉันอย่างแน่นอนด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยของเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติหากมีปัญหาใดๆสามารถหาสาเหตุได้ทันเวลาและข้อมูลของอุปกรณ์ตรวจสอบเหล่านี้จะถูกอัปโหลดไปยังเซิร์ฟเวอร์ของฉันเองแบบเรียลไทม์ตราบใดที่เรามีบริษัทจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติเพียงพอนั่นหมายความว่าเรามีอุปกรณ์ตรวจสอบของเราเองในสนามบินทั่วโลกและตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติโดยทั่วไปจะตั้งอยู่บนถนนที่ผู้โดยสารต้องผ่านซึ่งเทียบเท่ากับด่านหน้าที่เราวางไว้ที่คอของแต่ละสนามบิน อัจฉริยะลี่ยาลินโพล่งออกมาอย่างตื่นเต้นและพยายามลดเสียงลงอีกครั้งวิธีนี้ดีมาก มันเหมือนกับม้าโทรจันที่แทรกซึมเข้าไปในสนามบินหลักซึ่งสามารถซุ่มซ่อนและตรวจสอบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราดำเนินธุรกิจของบริษัทตามปกติเพียงแค่เปิดอินเทอร์เฟซข้อมูลที่ซ่อนอยู่บนเซิร์ฟเวอร์เพื่อให้โมเดล เอ ไอ สามารถจับภาพวิดีโอเฝ้าระวังในเซิร์ฟเวอร์แบบเรียลไทม์ผ่านอินเทอร์เฟซที่ซ่อนอยู่ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม หากธุรกิจตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติดำเนินไปได้ด้วยดีถนนและตรอกซอกซอยของเมืองใหญ่ๆอาจถูกปกคลุมโดยเราและเมื่อถึงเวลานั้นเราจะมีชุดสกี้เน็ตของเราเองกระจายไปทั่วโลกถนนและตรอกซอกซอย เย่เชนอดไม่ได้ที่จะยกนิ้วให้ลินวาเนอร์และยกย่องวิธีนี้น่าทึ่งมากคุณคิดขึ้นมาได้อย่างไร ลินวาเนอร์พูดด้วยรอยยิ้มตอนนี้คุณบอกว่าคุณต้องการแฮ็กวิดีโอกล้องวงจรปิดของสนามบินหลักฉันคิดว่ามันไม่สมจริงอย่างแน่นอนเพราะมีสนามบินมากมายในโลกแม้ว่าแต่ละแห่งจะถูกแฮ็กฉันก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนในการดำเนินการทีละแห่งไม่ต้องพูดถึงเบื้องหลังระบบการค้าทั้งหมดมีผู้ให้บริการที่แข็งแกร่งที่อัปเกรดและเพิ่มประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องมองหาช่องโหว่อุดช่องโหว่เป็นงานสำคัญของพวกเขามีแนวโน้มว่าสนามบินจะถูกแฮ็กเมื่อเดือนที่แล้วทันใดนั้นหลังจากการอัปเกรดช่องโหว่จะถูกปิดดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากสำหรับเราที่จะบรรลุการตรวจสอบที่ครอบคลุมลิน วาเนอร์กล่าวต่อว่าแม้ว่า ยู จี ซี ที่สารวัตรลี่กล่าวว่ามีประโยชน์มากแต่ความคิดริเริ่มไม่ได้อยู่ในมือของเราและมีปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้มากเกินไปดังนั้นฉันคิดว่าการสร้างชุดระบบตรวจสอบของเราเองมีความน่าเชื่อถือมากกว่าแต่สนามบินเป็นสถานที่สาธารณะที่มีการขึ้นเครื่องที่ปลอดภัยสูงมากและความเป็นไปได้ขององค์การตรวจสอบที่ยิ่งใหญ่ของเราเองนั้นน้อยมากดังนั้นเราจึงใช้โหมดพรางตัวนี้และวิธีที่ไม่เด่นที่สุดในการนำการตรวจสอบเข้าไปในสนามบินลองคิดดูสิตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติเป็นทางออกที่ดีที่สุดที่ฉันคิดได้เย่เชนพยักหน้าและพูดว่าแผนนี้เป็นไปได้มากและระดับการพรางตัวสูงมากฉันมีชีวิตอยู่มาเกือบสามสิบปีแล้วไม่ว่าฉันจะไปที่ตู้ขายของอัตโนมัติเพื่อซื้อของหรือจากตู้ขายของอัตโนมัติฉันไม่เคยคิดว่าตู้ขายของอัตโนมัติจะไม่ใช้ภาพลักษณ์ส่วนตัวของฉันแทบไม่มีใครจะปกป้องสิ่งนี้ตราบใดที่เราทำงานอย่างถูกต้องระบบสกี้เน็ตนี้สามารถเบ่งบานไปทั่วโลกได้อย่างเงียบๆลี่ยาลินเตือนนายเย่ถ้าเราต้องการบรรลุเป้าหมายนี้เราต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าทุกบริษัทที่เราได้มานั้นดำเนินงานตามปกติและไม่มีพนักงานคนอื่นๆยกเว้นบุคลากรด้านเทคนิคหลักสามารถเข้าถึงข้อมูลชั้นนี้ได้ดังนั้นพวกเขาเองจึงไม่รู้ว่าแรงจูงใจอะไรอยู่เบื้องหลังงานที่บริษัทมอบให้ เย่เชนพูดด้วยรอยยิ้มไม่ต้องกังวลฉันจะหาวิธีระดมผู้ติดต่อใช้บริษัทเชลจำนวนมากเพื่อเข้าซื้อกิจการทั่วโลกหัวเซียจะถูกส่งมอบให้กับตระกูลสู่เพื่อดำเนินการยุโรปจะให้เฮเลนาช่วยหาทางอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้จะหาตระกูลเฟเพื่อจัดการกับมันญี่ปุ่นเกาหลีใต้และส่วนอื่นๆของเอเชียจะให้ครอบครัวไอโตะรับผิดชอบแอฟริกาไม่ ไม่ใช่เรื่องยากคุณสามารถให้โอกาสชายชราของตระกูลสุในการบริจาคบุญชายชราเกิดขึ้นในมาดากัสการ์สำหรับโอเชียเนียฉันไม่สามารถนึกถึงคนรู้จักได้สักพักแต่ไม่เป็นไรฉันไม่สามารถส่งคนจากวังวันลองได้จริงๆและเมื่อถึงเวลาอันเจียจะจัดหาบุคลากรด้านเทคนิคให้กับบริษัทที่ได้มาและ back-end ทั้งหมดจะออกจาก interface เพื่อเชื่อมต่อที่นี่อันไคเฟิงเห็นว่าทั้งสามคนวิ่งไปที่มุมและแลกหัวกันเป็นเวลานานเขาจึงเข้ามาอย่างอยากรู้อยากเห็นและถามด้วยเสียงต่ำว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรที่นี่ทุ่มเทมากเย่เชนพูดด้วยรอยยิ้มค้นคว้าธุรกิจใหม่ด้วยพื้นที่แห่งจินตนาการแอนไคเฟงถามอย่างสงสัยธุรกิจใหม่อะไรบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้เย่เชนกล่าวว่าฉันต้องการผูกขาดตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติทั้งหมดในโลกและพยายามให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติของโลกเป็นของฉันในอนาคต แอนไคเฟงตกตะลึงและพูดอย่างเขินอายเชนเนอร์จินตนาการของธุรกิจนี้คืออะไร ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติทั่วโลกดำเนินการให้คุณคุณไม่สามารถทำเงินได้มากกว่า สิบ หรือ สองพัน ล้านดอลลาร์ต่อปีและถ้าคุณไม่ทำคุณต้องเสียเงินสิ่งนี้เป็นการต่อสู้เล็กๆมันไม่ใหญ่และอัตรากำไรต่ำมากอุปกรณ์มีค่าใช้จ่ายสถานที่มีค่าใช้จ่ายแหล่งจ่ายไฟก็มีค่าใช้จ่ายและเงินเดือนพนักงานก็ขาดไม่ได้และอุปกรณ์ยังคงสูญหายมีค่าบำรุงรักษาและเปลี่ยนทุกปีและในสถานที่ที่ความปลอดภัยไม่ดีคุณจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่จะหมดเงินและสินค้าและคุณสามารถทำเงินได้ยากตลอดทั้งปี เย่เชนพูดด้วยรอยยิ้มลุงคนที่สองอย่าบอกว่ามันไม่สามารถสร้างรายได้มากกว่าหมื่นหรือ สองพัน ล้านดอลลาร์ต่อปีแม้ว่าจะไม่ได้ทำเงินเล็กน้อยตลอดทั้งปีฉันก็ยอมรับว่าสูญเสียมากกว่า สิบ หรือ สองพัน ล้านดอลลาร์แอนไคเฟงคิดไม่ออกและถามด้วยใบหน้างวยหลานชายที่ดีของฉันคุณสามารถขายยาฟื้นฟูเพื่อเงินและโคคาโคล่ากรุ๊ปไม่สามารถทำได้มานานหลายทศวรรษแล้วทำไมต้องกังวลกับตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติลี่ยาลินที่อยู่ด้านข้างอดไม่ได้ที่จะพูดว่าสกี้เน็ต ชัยชนะระบบสกี้เน็ตสกายเน็ตคุณหมายความว่าไงอันไคเฟิงยิ่งมองมองทั้งสามคนอย่างว่างเปล่าไม่รู้ว่ายาชนิดใดที่ขายในน้ำเต้าของคนทั้งสามเย่เชนพูดด้วยรอยยิ้มสารวัตรหลีกล้องของสกี้เน็ตของผู้คนทั้งหมดได้รับการติดตั้งในที่สูงและตรวจสอบจากตำแหน่งที่สูงดังนั้นเราจึงควรได้รับการยกย่องว่าเป็นเครือข่ายภาคพื้นดิน